เชนเชสใครจะชนะไปดู
อืม อืม
อ่ะหนึ่ง
โอเคไม่ใช่นะ
อ่ะ
อ่ะโอเค
ไปเรื่อยๆเนาะอ่ะหนึ่งมันต้องมีสักทางแหละ
หนึ่ง
ที่ทำให้เราชนะหนึ่งสองอ่ะ
อืมอันนี้เลยแล้วกัน
โห
หนึ่งสอง
เกินไปป้า
สามสี่
เกินไปป้าสองหนึ่งสอง
โอเค
ได้แต่สองอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสอง
สามหนึ่งสองสามโอเค
หนึ่ง
ดูตัวเราเหลือเท่าไหร่แล้ว
สองโหฉันเหลือน้อยฉันเหลือเยอะกว่าดิ
อืม
หนึ่ง
เอาหนึ่งก่อนหนึ่งโอเค
หนึ่ง
โอเคอันนี้หลุดหนึ่ง
จะตามทันไหมคิดว่าหนึ่งสองเอา
โอเคหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งก่อนแล้วกัน
ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรน่ะให้ฉันเปิดทางให้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่มีทางยอมเว้ยเดี๋ยวเป็นคนเปิดไม่ใช่ฉัน เอ้าหนึ่ง
ไปก่อนเอาหนึ่งก่อน
จะไม่ยอมไม่ยอมเปิดไงไม่ยอมเปิดไง
คือเดี๋ยวมันต้องมีคนต้องเปิดอยู่แล้วเพราะว่าช่องมันจะหมดไปเรื่อยเสาจะหักแล้ว
โอ้โห
หนึ่งสองสามอ่ะ
ใหม่ใหม่ได้ไหมอ่ะ
เออ
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งอุ้ย
หนึ่งพอ
หนึ่ง
เอาแล้วก็หนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะเอาเลยตามสบาย
ตรงนี้เลยแล้วกันสองหนึ่งสอง
ทุกคนแพ้อีกแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้ด้วยแล้วก็อยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาเลย